สวัสดีครับพบกับช่องของ Latte Toy กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมได้ไข่นะครับ ของทาง MJ นะครับ Majorette นะฮะมารีวิวครับให้ได้รับดูรับชมกันเพราะว่านะครับไข่ เป็นไข่2สีนะครับเป็นสีเขียวกับสีส้มนะฮะ ซึ่ง ตามข้อมูลเนี่ยนะครับไข่2สีนี้นะครับ รถที่อยู่ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะได้เป็น ดังข้อมูลก็คือ Land Rover Defender สีเขียวนะครับ ดังภาพเลยนะครับ ตามข้อมูลแทบจะ 100% เลยนะครับจะได้คันนี้นะครับ ไข่ที่ผมเขย่าดูเบื้องต้นมันก็แน่นๆนะฮะ เพราะ Land Rover Defender เนี่ย รถจะค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับไข่เบอร์ 22 079 นะครับไข่ แต่ผมให้เปอร์เซ็นต์การพบเจอนะครับหรือเป็นรถที่อยู่ในไข่เนี่ยผมให้ประมาณเอาแบบนี้แล้วกันเป็น 70-30 แล้วกันนะครับเพราะว่า ทาง MJ นะครับ สามารถทำอะไรได้ ตลอดนะฮะก็สามารถอาจจะเอารถอย่างอื่นใส่ลงไปแทนก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับได้ตามที่เราคาดหวังไว้ไหมนะครับ ก็ กรีดออกมาเลยนะครับกรีดออกมานะครับปื๊ดนะฮะ กรีดออกมานะครับ เปิดออกมาเลย นะครับมันแน่นๆนะฮะเขย่าแล้วมันไม่มีเสียงนะครับ ก็นะครับเป็นไปตามคาดเลยนะครับ Land Rover Defender นะครับ นะฮะ Defender นั่นเองนะครับสีเขียวนะฮะนะครับก็เป็นงานที่มันเคยอยู่ในแพ็คครับมันเคยอยู่ในแพ็ค นะฮะ เป็นงานที่ทาง Majorette เนี่ยเคยมีจำหน่ายในแพ็คนะครับที่เป็นล้อยางนะฮะซึ่งตอนนั้น ในแพ็คนั้นมีอยู่ประมาณ2สีนะครับมี2สีเลย นะฮะ แต่คันนี้ไม่ใช่ล้อยางครับเป็นล้อพลาสติกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันแตกต่างกับล้อในแพ็คไงแต่ผมไม่มีตัวจริงครับอันนี้ต้องขอโทษเบื้องต้นไว้ก่อนเลยนะครับ ล้อยางนะฮะ ถ้าล้อยาง อย่างง่ายๆเลยล้อยางมันก็จะเป็นล้อยางนะครับอันนี้ก็ล้อพลาสติกนะฮะเปิดหน้าได้ไหมนะครับก็เปิดหน้าได้นะครับ ถ้าล้อยางเขาก็เปิดกระโปรงฝากระโปรงได้เหมือนกันนะฮะเปิดฝากระโปรงได้แต่ว่าล้อยางถ้า จำไม่ผิดนะครับน่าจะเปิดประตูได้ด้วยนะคะล้อยางนะครับแต่คันนี้ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ นะครับ มียางอะไหล่อยู่ข้างหลังเช่นกันนะฮะ เป็นรถที่สวยๆเลยนะครับก็ใครที่เป็นสายลุยๆหน่อยก็น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่า รายละเอียดของ Majorette เนี่ยเขาให้มาครบอยู่แล้วนะครับไฟหน้าก็เป็นพลาสติกนะครับข้างหน้ามี ติด decal ว่า Defender นะครับแล้วก็มีตา Land Rover อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> มีตา Land Rover อยู่นะฮะดูซองเห็นไหม นะครับซองเห็น ครับเห็น <coughs> ครับก็สีเขียวนะครับสี ใครสนใจก็ลองไปหาเก็บดูได้นะครับสำหรับไข่2สีนะครับซึ่ง ก็ พบเห็น ไม่ค่อยบ่อยนักนะครับสำหรับไข่2สี นะครับซึ่งถ้าพบเห็นออกมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเจอรถคันนี้ค่อนข้างจะมีสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับไข่2สีสีนี้นะครับ ก็ลองไปค้นหาดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้ว คอยติดตามดูกันนะครับว่าผมจะมีรถคันไหนมารีวิวให้เราได้รับชมกันอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ